วันนี้วันที่เก้าแล้วอ่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมช่อง Spriteza Spriteza gamer tv นะครับตอนนี้เรามาอยู่ในกับเกม Free Fire นะครับ ตอนนี้ ที่แต่งตัวเหมือนกันเตรียมมานะครับ ที่จริง ผมไม่อยากใส่รองเท้าเหมือนกันไง ผมเพิ่งซื้อรองเท้าแตะมา <laughs> ผมเพิ่งซื้อรองเท้าแตะมา ก็ไม่อยากจะอะไรมาก จะจะเล่นทีมเหรอ แน่ใจนะ เราสูตรเขานะครับ รอ เอาละครับ จะมาเล่นแบบโหดโทนแล้ว เขาแบบ แม่ง พลังไม่คนเรา ไอ้ที่พื้นเป็นแบบเมื่อกี้ครับผมพูดเลยว่า ถ้ามันโดน แม่งตายแน่นอน ตกแมปตายน่าสมเพชธนา วางหัวนะ โอ้แหลกเลยพี่เบา ไม่อย่าแหลกดิ ยูฮู ยูฮูยูฮู อัดตัวอัด อัดตัว อัดตัวแตกเลยเยี่ยม ตัวแตกไปหนึ่งนะครับ จังหวะใกล้อัดตัวแม่งเลย ไม่อัดหรอกไอ้ เดี๋ยวมันเล่นวะ มันเล่น เสียงมันเล่นเบียนเลย ปิด มันมีคนเปิดแล้ว โอ้ยคลิปนี้ ไลค์เยอะก็ แล้วผู้ติดตามก็มี แชร์เยอะ ผมพูดเลยผมจะมาเกี่ยวคนในหมวด ซี วี สี่ เล่นแบบไก่แล้วปากดีนะ คลิปนี้จะนานหรือเปล่าคือประเด็น หน้าตายห้า เอ้ย ยูฮู ยูฮู อืมตอนนี้ไม่มีอะไร ตอนนี้ไม่มีอะไรจะพูดให้ท่านผู้ชมฟังแล้วนะ นานอยู่ สามนาทีโอ้ยเหี้ยเพิ่งเพิ่งเล่นจบหนึ่งตาแม่ง ปาไปแล้วสามนาทีนะครับ โอ้ยอืมอย่า ยุงอย่าเยอะดี หลักมาโดนหัวแตก ผมไม่กล้าสั่งอ่ะ ผมอ้อน เดี๋ยวเล่นล่ะ กูโดนคนเล่นเหลี่ยม กูมันดักอ่ะกูมันเล่นเหลี่ยมอ่ะ เหลี่ยมยึด อุ้ย ชิบหายแล้ว อู้ ยูฮูแตกหนึ่งนะครับ หัวแตกไปอีกหนึ่ง ตัวหนึ่งออกไม่ใช่เหรอไปยิงมันที่ไหน อะไรเหี้ยเสียงแบบนี้ใครโดนวะ บทมันเล่นหรือไงวะ บทมัน บทมันเล่นวะเนี่ย ท่านผู้ชม จะเป่าแล้ว พูดอะไรนะ สาวราชปูเล่นว่ะ แบตหมดเหรอ หมดเลย ชิบหายแล้ว วันผมแบตหมด
เบรกไม่อยู่แล้วไอ้สัตว์
ผู้ชายที่ใส่ ใส่นอนขาวคนขาวเฮ้ยบอทเล่นได้ว่ะเฮ้ยบอทมันซื้อเพียบเลย บอทมันซื้อก่อน โอ้พ่อมึงตาย โอ้มึงจะซ้ำทำไม โถพ่อมึง ตายแล้ว โอ้ย
อ่อนๆให้มันก่อน
โอ้ท่านผู้ชมชิบชิบหายเลยเรา มาเพื่อนเพื่อนต้องเล่นเป็นงานแล้ว โอ้ท่านผู้ชม เราตอนนี้กี่นาทีวะ หก โอ้ จบตอนนี้ผมขอจบคลิปไว้เท่านี้ ท่านผู้ชม โอ้สิบสามโอ้ โอ้ น่ามันจะนาน เอออันนี้เพิ่งหกนาที น่าจะได้เพราะทุกคนรักผม เพลงเพื่ออะไรวะเนี่ย เราจะทำคลิปให้ออกมาดีที่สุดนะครับแต่กูไม่ได้ตัดต่อได้ที่สุดโอ้พ่อมึงตาย โอ้มันเก่งอ่ะสัตว์เอ้ย โอ้ยเหี้ย โอ้ กูอย่างชอบเลย อย่างชอบเลย ก็นี่อย่างชอบเลยสัตว์เอ้ย กูอย่างชอบเลยแม่งตาย เออผมช่องผม มันมีการฝึกแบบพวกบอลด้วยไงเพราะผม ก็ไม่ใช่เป็น แคปเตนอะไรหรอกแต่แค่เกมอะไรหรอก ก็มีมีสอบ สอนเทคนิคบอลบ้าง คลิปหน้าจะมาสอนท่าโคตินโยกับสี่ โคติน เยี่ยมเยี่ยมโรนัลดินโญ่ดิเวอร์แดกแล้ว อันนี้ถ้ากูตายนะ ตอนนี้ถ้ากูตายนะ แล้วมันก็แปดนาทีแล้วนั่น ฮั่น กูไม่ได้ตัดกูชิบหายแล้ว ขอหัว ขอหัว ขอ ขอหัวขอเวอร์ ขอเวอร์ขอเวอร์ พ่อแม่มึงตาย โอ้ยเหี้ยกูไม่ชอบ อัดตัว กูอย่างชอบเลยทีมเนี้ย กูเกลียดไอ้ฝั่งตรงข้ามชิบหายอัดตัวกูเกือบหมดครั้ง อย่าไปเล่นกับทีมนี้เออไอ้ทีมฝั่งตรงข้ามอะครับอย่าไปเล่นกับมันนะอัดตัวไอ้เชี่ยรีเสิร์ชกูตายหากูแล้วกูเนี่ย คลิปมันจะนานให้พ่อตาย ง่ายชิบหาย เรื่องราวความชิบหาย มัน โอ้ ตายแฮะ กูตาย กูตาย มึงมึงขึ้นโกกูงง เอ้ยเห็นไหม เห็นสองหาใช่ไหมครับท่านผู้ชม ก็บอกแล้วแต่ไม่เชื่อ ก็บอกแล้วแต่ไม่เชื่อนะครับ ตอนนี้จะมาแล้ว เออบ้าง เออ ใครยังหนึ่งหนึ่งทักแชทมา เอ้ยไม่ใช่ทักแชทสิ คอมเมนต์มา อืม เพิ่มอยู่ดี ผมจะเอาแค่เมนไล่เท่านั้น เก้านาทีพ่อมึงตาย เอ้ยสิบนาทีแล้วคลิปมันนานเกิน ตัดเหลือห้าดีไหมเนี่ย โอ้โอ้กูไม่ชอบ หัวแตกไปดิ หัวแตกไปดิ ยิงสดอ่ะ ยิง ไอ้ไก่เอ้ย กูยิงสด โอ้ โอ้ ชิบหายแล้ว เกินสักสิบนาที คิดเอา โอ้ ฮั่น กูตายนะฮั่น ไม่รู้ชมผมไม่ชอบเลยว่ะ คลิปยาวแบบนี้ผม ก็คนดูดูนะ ผมต้องไปตัดอ่ะ กูนี่ไม่ชอบเลยจริงเหี้ยเนี่ย ตัวที่พี่ทุกคนดูซับหน้าไม่นะไม่ไหวละ ฝั่งตรงข้ามเป็นเหี้ยอะไร ไหน ไอ้เหี้ยกูไม่ไหวแล้วนะ แตก แตก เลย กูแบบหมอสี่ป่าวะ หมอสามว่ะท่านผู้ชมทีนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ